พวกอันหา ทำบุญทำทานว่าแต่ทำบุญทำทานอิหยังเขา ฟ้าวปรารถนาเอาแต่ความสุขความสมหวังโลด มีตั้งแต่อัน อยากแลกเอานั่นอยากแลกเอานี่เนาะ <laughs> ปรารถนาเอาแต่ความสุขความสมหวัง ความสุขมันบ่มีในโลก ความสมหวังมันก็บ่มีคือกัน ผู้ใดหวังอิหยังผู้นั้นก็ทุกข์กับสิ่งนั้นแหละ นะ ลาภยศสรรเสริญวัตถุสิ่งของความร่ำความรวย และหัดภาวนามั่ง <coughs> ภาวนานี่สิเป็นตัวหยุด สติ มันสิหยุดไว้ก่อน ภาวนา สติ หยุด ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองหาความเป็นจริง ทำความคิดเห็นของเจ้าของเองมันตรงกับธรรมชาติ เรื่องว่าสติกับปัญญา มันก็แยกกันบ่ออกดอกสติกับปัญญาก็ดีมันเป็นของเนื่องกันอยู่ซึ่งมันสิเป็นคนละส่วนแต่ว่ามันก็แยกบ่ออก สติเป็นตัวหยุด หยุดซะก่อนเอา ปัญญาเป็นตัวพิจารณาหาความจริง คิดเบิ่งเด้อแต่ละคนแต่ละคน ภาวนานี่เพื่อให้เกิด <coughs> หยัง เกิดสติแล้วก็เกิดปัญญา แล้วก็ให้เห็นความจริงภาวนาเพื่อจะ พัฒนาความคิดเจ้าของเด้พัฒนาความคิดเจ้าของจากความเชื่อเก่าๆที่เคยมีมา เนี่ยหยุดแล้วก็มาพิจารณาความคิด เห็น ที่เฮาเคยยึดมั่นถือมั่นอันเก่าๆที่เฮาตั้งแต่เกิดมากะเป็นธรรมดาในสิ่งแวดล้อมพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดมา ก็คิดว่าทำบุญนี่หยังก็สร้างไปทานนี่หยังก็ตาม แลกเอานั่นแลกเอานี่นั่นแหละนี่คือตัวหยุดหยุดพิจารณาเบิ่งความจริงซะก่อน แลกเอาความร่ำรวยแลกเอายศถาบรรดาศักดิ์ แลกเอาอัน เป็นเจ้าเป็นนายนั่น แหละบัดนี้ ปัญญาก็คือตัวพิจารณาหาเหตุผลในความเป็นไปได้ในความเป็นจริง ของชีวิต ถ้าบ่มาภาวนาเฮาบ่ฮู้จักดอก บ่ฮู้จัก <coughs> ในความจริงว่าพระพุทธเจ้านี่สอนหยัง เพิ่นบ่ได้ไปสอนให้ผู้ใด มีความปรารถนาเป็นนั่นเป็นนี่ได้นั่นได้นี่ดอกจุดหมายอันสูงสุดของเพิ่นก็คือการบ่กลับมาทุกข์อีกดับทุกข์ ดับทุกข์ก็คือดับความปรารถนานั่นแหละที่ทุกคนมาทำบุญทำทานอิหยังเขานั่นน่ะ ปรารถนาเอาผลใหญ่มันโลดปรารถนาเอาความสุขความสมหวัง สุขอันเกิดจากสิ่งที่มี แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่ามาเด้ทุกข์อันเกิดจากสิ่งที่มีเด้ อ่านเป็นจั่งซั้น <coughs> ถ้าเฮามีมาเฮาก็รักษาอยู่หั่นแหล้วเนาะ ทุกข์อันเกิดจากความปรารถนา ในขณะที่ปรารถนา ในขณะที่แสวงหาอยู่นั่นน่ะ มันก็ทุกข์พอแฮงเลย ในขณะที่เดินทางไปหา ไปหาผู้นั้น ไปหาผู้นี้ ติดต่อนั่นนี่ ทำการทำงานนั่นนี่ บัดได้มาแล้วก็เลย ได้มาแล้วบ่ได้คิดว่ามันสิสุข บ่แม่นว่าแบบนั้นเด้ ทุกข์จากสิ่งที่มี จักว่าล่ะ เป็นจั่งซั้น ทุกข์จากสิ่งที่มีเด้ นั่นแหละ โลกนี้หามาตรฐานบ่ได้ดอก บ่มีอิหยังเที่ยงแท้แน่นอน บ่มีมาตรฐาน มีแต่ความบ่จีรังยั่งยืน มีแต่ความเปลี่ยนแปลง เข้าสู่ความดับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาดับเบิด เสื่อมสลาย ดับเบิด ฉะนั้นเฮาจึงว่าจะไปหาความมาตรฐาน มันบ่มี มีแต่อนิจจังอนัตตานั่นแหละ ผู้ใดยึด ผู้นั้นก็ทุกข์นั่นแหละ จึงว่าภาวนา แปลว่าพัฒนา พัฒนาความคิดเจ้าของให้เห็นตามความเป็นจริง ที่เพิ่นว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นจริงตรงตามคำสอนพุทธเจ้า ถ้าเห็นจริงตรงตามคำสอนผู้อื่นที่บ่แม่นพระพุทธเจ้านั่น มันเป็นความบ่รู้ของจริงเนี่ย บ่รู้ได้ว่าอันใดเป็นอนิจจัง อันใดเป็นอนัตตา บ่รู้ มีแต่พากันยึดมั่นถือมั่นเบิด นั่นแหละ เว้นขาดจากธรรมของพุทธเจ้าแล้ว บ่มีผู้ใดออกจากทุกข์ได้ดอก มีแต่ผูกเข้า มัดเข้า รัดตึงเจ้าของเข้าเด้ <coughs> นอกจากเฮาได้ยินฟังธรรมพุทธเจ้าเด้อ เฮาจึงสิฮู้จักคำว่าพัฒนาความคิดให้เห็นจริงถูกต้องตามความเป็นจริง โดยธรรม คือธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ดับธรรมดา นี่ก็เป็นธรรมชาติ บ่ว่าสิเป็นต้นไม้เกิดขึ้นธรรมดาก็ต้องดับตายธรรมดา คนก็คือกัน เกิดขึ้นธรรมดาก็ดับตายไปธรรมดาคือกันแหม จึงบอกว่ามันบ่มีอิหยังมาตรฐานดอก สิคงทน บ่มีจักอย่าง จึงบอกว่าภาวนาคือการพัฒนาความคิดเจ้าของซะก่อน ให้มันจริง ให้มันตรง ถูกต้อง โดยธรรมชาติ ธรรมชาติที่จริงมันมีของมันอยู่แล้ว ถ้าบ่พุทธเจ้าพระศาสดาบ่นำธรรมชาติสิ่งเหล่านั้นออกมาแสดง พวกเฮาก็บ่รู้ เรียกว่าพัฒนาความคิดเห็นเจ้าของซะก่อน เมื่อพัฒนาความคิดเห็นแล้ว มันก็เข้าสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการกระทำและคำพูด นี่แหละคำว่าภาวนา เมื่อพัฒนาการกระทำและคำพูด แล้วมันก็สิไปเห็นดอกว่า เห็นหยัง เห็นความรู้สึก ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจนี่ มันสิค่อยไหลลงไป ในความพอใจและบ่พอใจนี่นะ ถ้าเฮาได้ยินฟังธรรมพุทธเจ้าอยู่เรื่อยๆ โดยปฏิจจสมุปบาท โดยอริยสัจสี่ โดยอนิจจังทุกขังอนัตตา หลายๆอย่างที่มาประมวลลงมาใส่ความรู้สึกของเจ้าของ ว่าเฮายินดี เฮาพอใจ นี่คือความรู้สึก ยินดีพอใจกับสิ่งใด เฮาก็สิทุกข์กับสิ่งนั้น เพราะเฮาบ่เข้าไปเห็นความเปลี่ยนแปลงและความดับ ความสูญ ความเสื่อมสลายไป นั่นแหละ เฮาก็สิเห็น เลยเอิ้นว่า เห็นความรู้สึกเจ้าของแล้ว ก็เห็นภวะ แปลว่าภพ อันที่จะเป็นทางไป ที่เจ้าของกำลังเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ย เว้าโดยรวม หม่องสรุปมันเลย ความรู้สึกที่ยังมีความยินดีและพอใจอยู่เนี่ย ความยินดี ความพอใจ ความใคร่อยากตามที่ตัวเองปรารถนานี่ นี่แหละภพ ภพเกิดตัวนี้แบบนี้ ถ้าสิเว้าบาลีก็ มันก็ต้องได้แปลเป็นไทยอีก แปลเป็นไทยแล้วก็ต้องแปลความรู้สึกออกมา ถอดความรู้สึกให้อีก นั่นแหละ จั่งว่า คำว่าภวะนี่แปลว่าภพ เพิ่นว่าภาวนานี่คือการพัฒนาความเห็นของเจ้าของซะก่อน เมื่อพัฒนาความเห็นเจ้าของถูกต้องตรงตามความเป็นจริงโดยธรรมชาติ แต่อาศัยธรรมะพุทธเจ้าแล้ว ก็เข้าสู่การพัฒนาคำเว้า การกระทำและคำพูดนั่นแหละ อันใดผิด อันใดถูก อันใดควร อันใดบ่ควร ความคิดพิจารณาไตร่ตรองในสิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร เป็นไปได้และบ่เป็นไปได้ เอิ้นว่าปัญญา รอบรู้ รอบรู้ว่าสิ่งใดที่เฮ็ดผิดเฮ็ดถูก สิ่งใดเป็นสัมมา สิ่งใดเป็นมิจฉา มันก็รอบรู้หรือแยกแยะ รอบรู้ในกองสังขารนั่นแหละ แต่ว่าสังขารก็แปลกันไปบักยาวๆอีก <coughs> เหตุปัจจัย บทสัมพันธภาพ บทสัมพันธภาพ <coughs> หลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยซึ่งกันและกัน ให้เกิดความมีความเป็นไปได้ เลยเอิ้นว่าสัมพันธภาพ หรืออิทัปปัจจยตานั่นแหละ เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะมีตัณหา จึงมีอุปาทาน เพราะน่ะ จึงมีอุปาทาน จึงมีภพนั่นเอง นั่น ลัดเอาเด้นี่ สิไปไล่อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณัง มันก็ยาก หลายๆคนท่องบ่ทันได้ส่ำขนาดผู้อยู่นี่ก็เลยเนาะ <laughs> ท่องซุมื้อก็เลย เพราะว่าความบ่รู้ของเฮาเองนั่นแหละ เพิ่นจึงว่าสติ หยุดซะก่อนถ้ามันบ่รู้ ปัญญาก็ไล่พิจารณาเบิ่งติ ถ้าอยากได้ปัญญา ก็หาไปทางสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปนี่ หนทางปฏิบัติ หนทางปฏิบัติโดยกาย โดยวาจา โดยใจพร้อม เบิดทุกอย่างนั่นแหละ ทำความเห็นให้มันตรง จั่งว่ามาทำบุญ ว่าแต่ว่าบุญ แต่ว่าบ่ฮู้จักบุญในความเข้าใจของเจ้าของ อย่าลืมเด้ หลายๆคนเขาว่าทำบุญวัดนั่น ทำบุญวัดนี้ แต่ว่าบ่ได้มีความเข้าใจในตัวเองเด้ว่าทำบุญคือหยัง อย่างที่ว่านั่นแหละ ทำบุญเพิ่มทุกข์เนาะ ทำทานเพิ่มทุกข์ ทำบุญเพิ่มบาป บ่แม่นละ เนี่ย โดยความเข้าใจของเจ้าของนั่น แต่ละคนแต่ละคน อย่างว่า มันบ่มีผู้บอกโดยแจ้งจริงอะนะ มีแต่ว่าอันนั้นอธิษฐานเอาเด้อ ขอเอาเด้อ เนี่ย ว่าจั่งซั้นเด้ เป็นจั่งซั้นส่วนมาก มันก็เลยฝังมาเลย ขอเอาหยังล่ะ มันบ่แม่นขอธรรมดาเด้ ขอเอาความร่ำรวย ขอเอาความสุข ความสมหวัง ความปรารถนาสมหวัง บ่แม่นสมหวังแต่เจ้าของ นั่นแหละ ความบ่รู้ บ่แม่นว่าจะให้ของสมหวังเด้ อยากให้ลูกเต้าเหล่าหลานสมหวังพร้อม อยากให้เขาเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นครู ทหาร ตำรวจ นายกรัฐมนตรี อยากให้เขาเป็นฮอดพระเจ้าแผ่นดินนั่นแหละ หรือเป็นผู้ครองโลก เป็นผู้มีอำนาจ เป็นผู้บ่ตายพร้อม เนี่ยแหละ ในความเข้าใจผิด เห็นบ่ล่ะ ขอให้เจ้าของอายุยืนพร้อม บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้ป่วย เบิ่งดูมันแม่นธรรมดาเด้ คันขอนั่นน่ะ นี่แหละจั่งว่าเฮาบ่มีสติยับยั้งซะก่อน แล้วก็พิจารณาหาความจริง แล้วเอิ้นปัญญา สติกับปัญญามันจึงแยกกันบ่ได้ดอก ถึงมันสิเป็นคนละส่วน มันก็เอามาเป็นบทสัมพันธภาพ ให้สู่ความลงตัว อิทัปปัจจยตานี่นะ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยซึ่งกันและกันในความลงตัว ลงตัวแบบโลก คืออวิชชาเป็นปัจจัยมาเกิดสังขาร เนี่ยมันก็ไล่ไปจนว่าฮอดเป็นชาติชรามรณะ บัดนี้อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธา เพราะว่าเฮามีสติแล้ว เฮามีปัญญาแล้ว เฮาเพิ่งระลึกนึกถึง เนี่ย มันก็เห็นความจริงตัว อวิชชายะนี่ อวิชชาทั้งหลายถูกเปิดเผย เห็นบ่ล่ะ ถูกเปิดเผยมาแล้ว ก็จึงไปเห็นความปรุงแต่งทั้งหลาย ก็คือสังขารนี่ เป็นใจให้บังเกิดนั่น ให้มันเกิด ให้เกิดความดับ บัดนี้ อวิชชายะตเววะอเสสะนี่ รู้แจ้งจริงๆ นะ อวิชชายะตะเววะอเสสะ วินี่ วิราคะนี่ วิมาจากคำว่าปริศนา ไอ้วิปัสสนา รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงโดยธรรมชาติ นั่น เมื่อมันรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว มันก็มีสติและปัญญา มันก็คอยยับยั้งเอาตัว อวิชชาถูกเปิดเผยแล้ว กูรู้ทันมึงแล้ว ตัวใดนอพากูเกิดพากูตาย มันก็เห็นตัว ราคะ แปลว่าความยินดีพอใจ นี่ ความปรารถนาบ่ล่ะ นั่นแหละ ที่ว่าแต่เฮ็ดอิหยังเข้า ปรารถนาเอาผลใหญ่ เอาแต่ความสุข ความสมหวังโลด นี่แหละคือความบ่รู้ อวิชชานี่มันบังอยู่ ก็เลยต้องอาศัยผู้รู้ คือพระพุทธเจ้า อาศัยพระพุทธเจ้า ถ้าบ่มีธรรมพุทธเจ้า บ่มีผู้ใดรู้จักก็แล้วกัน เวียนว่ายตายเกิดอยู่จั่งซี้แหละ สมัยเก่าก่อนนี่ นักพรตบำเพ็ญเพียรทั้งหลายเพิ่นก็มีของเพิ่นอยู่จั่งซั้น แต่ว่าบ่อาจสามารถมองเข้าไปเห็นในอนิจจัง ในอนัตตาได้ คือเขาเจ้าบำเพ็ญฌานของเขาเจ้าจั่งซี้ ถือว่าที่สุดนั่นแหละ เลยยึดความที่สุด ยึดความเข้าไปอยู่ในฌานนั่นแหละ ว่าเป็นที่สุดแล้วแห่งทุกข์แล้ว นี่คือความบ่รู้ ว่ามันตัดขาดออกจากร่างกาย ตัดขาดออกจากโลก ตัดขาดจากการได้ยินได้ฟังได้ฮู้ได้เห็นนั่นนั่นนี่นี่ ก็เลยถือเอาความดับหม่องหั้นแหละ ดับโดยฌาน ดับโดยการบ่รับรู้หยัง คิดว่าเป็นที่สุดแล้วนั่น พระพุทธเจ้าก็อาศัยเขาเจ้านั่นแหละ ที่แรกก็เลย อาศัยอาฬารดาบส เข้าไปเบิ่ง อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สำเร็จแล้วล่ะฌาน เขาเรียกนะ พอต่อถอยออกมาจากฌานแล้ว มันออกมาเองแล้วนี่ พึบเนี่ยก็มาพิจารณา เอ้า มันก็คือยังทุกข์อยู่แน่ เพราะว่าเขาลือว่าบักใดมีอีกบ่นี่ก็ไปหาอุทกดาบสบัด อาฬารดาบส อุทกดาบส ก็ไปสำเร็จอรูปฌานภายในอาทิตย์หนึ่ง ออกจากอรูปฌานมา เอ้า มันก็คือยังทุกข์อยู่นี่นะ และ เพิ่นจั่งมาสำเร็จด้วยตัวเอง มันทุกข์อยู่เพราะว่าความเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เห็นบ่ พวกนี้ยึดมั่นถือมั่นในความดับแบบนั้น นิโรธของเขานี่คือ ดับโดยบ่ได้ไปรับรู้อิหยังเลยเด้ ทั้งฌาน ทั้งอรูปฌานนั่นเอง ทั้งสองอย่าง แต่พระพุทธเจ้าสติของเพิ่นออกมายับยั้ง มันทุกข์เพราะว่ามันเข้าไปยึด แม้นในฌาน ยึดฌานนี่ก็ซ่าง ยึดอรูปฌานนี่ก็ซ่าง เป็นทุกข์ทั้งเบิด นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างหาความเที่ยงแท้แน่นอนบ่ได้ คนเฮาเป็นทุกข์เพราะว่าสิ่งนี้นะ เพราะว่าสิ่งที่เขาไปยึดนั่นเอง นั่นแหละ เพิ่นก็พิจารณาหาเหตุหาปัจจัย เพิ่นจึงว่าเพราะว่ามีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยไปรับรู้ จั่งซั้นจั่งซี้ เขามาถอยแล้วยับยั้งเบิ่งความเป็นจริงโดยธรรมชาติของโลก สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ดับเป็นธรรมดา แม้การเข้าไปสู่ในฌานหรืออรูปฌานทั้งสองอย่างเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มันก็ต้องดับเป็นธรรมดา บ่มีหยังจีรังยั่งยืนเนี่ย เพิ่นเข้าไปเห็นตัวนี้ เห็นบ่ล่ะ เข้าไปเห็นแล้ว เพิ่นก็เลยนำความจริงทั้งหลายออกมาเปิดเผย ออกมาเปิดเผย ถ้าเฮาบ่เฮ็ดตามเพิ่น เฮาก็พ้นบ่เป็นล่ะ มีแต่ยึดกับยึดเท่านั้นล่ะ ฉะนั้นจึงบอกว่าให้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าดูๆ ฟังบ่อยๆ ฟังให้มาก เฮาสิเปลี่ยนความคิดได้เด้อ การฟังธรรมก็เป็นการภาวนา เป็นการปฏิบัติธรรม เป็นการตั้งใจมั่นคงขึ้นมาเพื่อให้เกิดสมาธิ ให้จิตตั้งมั่น ตั้งมั่นในการฟัง ฟังแล้วเกิดพัฒนาขึ้นมาเด้อ เกิดพัฒนาในความเห็น ตะกี้เฮามีความคิดเห็นแบบใด คิดเห็นยึดมั่นถือมั่น ว่าแต่ทานอิหยังเข้าไปขอโลดนะ นั่นแหละจั่งบอกว่าไปทำบุญทำทาน บ่ได้แม่นเด้อ นี่แหละ หาความหมายในตัวเองให้ดี แต่ละคนแต่ละคนอาศัยธรรมพุทธเจ้า หาความหมายมัน เฮามีความเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกนะ ตามความเป็นจริงมันนี่ ตามโดยธรรมชาตินี่ เฮามีความเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูก แต่ว่าทานเข้าขอปั๊บ จักยามใดมันสิพ้น เมื่อขอแล้วก็มีความหวัง เมื่อมีความหวังแล้วก็มีการรอคอย การรอคอยก็คือการทรมานล่ะบัดนี้ บ่ได้จักเทื่อแล้วก็โทษปุ้นโทษพี้อีกนั่น จั่งซั้น นั่นแหละจั่งว่า มันจึงมีทั้งสัมมา ทั้งมิจฉานั่นเอง ยึดในสัมมาทิฏฐิก็ทุกข์ ยึดในมิจฉาทิฏฐิก็ทุกข์ สองอย่างนี้ต้องอยู่ระหว่างกลางมันได้ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ได้นะ เพื่อความปล่อยวางก็นำสิ่งนั้นมาเว้า สิ่งใดที่บ่เป็นประโยชน์ก็บ่เว้า นั่นแหละ จึงบอกว่าพัฒนา ภาวนาคือการพัฒนาความเห็นของเจ้าของ พัฒนาความคิด การพัฒนาความคิดให้เห็นตามความเป็นจริงแล้ว ก็นำเข้าสู่พัฒนาทางการกระทำและคำพูด มันสิค่อยๆเป็นไปดอก ฟังไปเรื่อยๆเอา <coughs> ถ้าเฮาบ่อาศัยธรรมพุทธเจ้าออกจากทุกข์บ่เป็นเด้มีแต่ยึดกับยึดนะ หลายๆคนยึดสิ่งใดก็ทุกข์กับสิ่งนั้นแหละ ยึดในการเข้าฌานยึดในฌานยึดในสมาธิคือความสงบก็ทุกข์ในความสงบนะเป็นธรรมดา ติดในบุคคลก็ทุกข์กับบุคคลนั่นแหละ ติดในความถูกต้องก็ทุกข์กับความถูกต้องแหละเข้าใจว่าล่ะ ติดในภาพพระพุทธเจ้าทุกข์นำภาพพระพุทธเจ้านั่นแหละมื้อนี้นั่งบ่เห็นว่ะ หนึ่งท่านเด้ทุกข์ ยึดนิพพานทุกข์กับนิพพานเข้าใจว่าล่ะ มันต้องปล่อยให้เบิดทุกอย่าง มีแต่รู้กับรู้เท่านั้นเด้รู้แล้วอันนี้ควรอันนี้ไม่ควรเท่านั้นเด้บัดนี้ อันนี้ควรอันนี้บ่ควร บ่แม่นเอา แม้นความรู้จริงทั้งหลายเฮาก็ยังบ่ได้เอาไปยืนยันตัดสินกับไผ ถ้าไปยืนยันตัดสินนั่นแหละคือทุกข์กำลังยืนยันอยู่นั่นแหละ กำลังหาเหตุผลเพื่อให้เขาเชื่อเจ้าของเห็นบ่อัตตาตัวตนนั่นน่ะความรู้สึกบ่พอใจมันสิเกิดขึ้นเด้ถ้าเขาบ่เชื่อถ้าเขาเชื่อเด้ความรู้สึกพอใจก็เกิดขึ้นเด้ทั้งเบิดนี่แค่ดับความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจเด้ รวมลงกิเลสบักใหญ่เลยมันสิเว้ามาแนวใดก็สร้างสังโยชน์10กิเลส 1,500 ตัณหา108รวมเป็นสังโยชน์10อิหยังก็แล้วแต่รา โลภะโทสะโมหะก็สร้าง มันมารวมลงตัวเดียวนี่อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจ ตัวเดียวถ้ายังมีอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจกับสิ่งหนึ่งความบ่พอใจก็ต้องเกิดขึ้นในสิ่งหนึ่งคือกันในสิ่งนั้นแหละ แต่คน ผู้เดียวกันนั่นน่ะมื้อนี้ก็ยังเว้าให้ถูกใจ อีกสักครู่นึงคันเว้าบ่ถูกใจซ้ำเนาะนั่นแหละพอใจก็บ่พอใจเพื่อจะให้เห็นสิ่งนี้แหละบ่แม่นให้เห็นสิ่งใดล่ะ นั่นแหละจังว่า ถ้าผู้ใดเก็บเข้ามาเกิดอารมณ์ความรู้สึก ในความข้องอยู่ข้องเกี่ยวอยู่ ความรู้สึกเด้ข้องเกี่ยวอยู่นั่นน่ะพอใจกับไม่พอใจเท่านั้นเด้นี่แหละคำว่าอาสวัคยะ ถ้าญาณมีมันรู้มันทันเลยเอิ้นว่าญาณญายะนี่แปลว่าญาณแปลว่ารู้กูรู้ทันมึงแล้วปึ๊บอันใดมันเป็นประโยชน์เว้าอันใดบ่เป็นประโยชน์บ่เว้าอันใดเขารับได้ตามสติปัญญาของเขาเว้า พาเฮ็ดอันใดเขารับบ่ได้ตามสติปัญญาเขาก็เว้าอีกแบบนึงเอาตัวแม่นบ่ล่ะบ่แม่นเอาแต่ความเห็นเดียวเด้ นั่นแหละ ทั้งว่า บางคนพอใจในทานเพิ่นก็เว้าเรื่องทานและอานิสงส์ของทานบางคนพอใจในศีลเพิ่นก็เว้าเรื่องศีลนะบางคนพอใจในภาวนาเพิ่นก็เว้าเรื่องภาวนามันเป็นลำดับลำดับตามสติปัญญาของแต่ละคนบารมีมันก็มี3ขั้น3ระดับ บารมีแปลว่ากำลังใจ กำลังใจกำลังกายกำลังวาจานั่นแหละแต่ว่ารวมลงแล้วมันออกจากใจเลยเอิ้นว่ากำลังใจ ขั้นต่ำคือทานจังซี่ก็ว่าทานบารมี ขั้นกลางอุปปารมีขั้นสูงสุดปรมัตถะเนี่ย ปรมัตถะ สมมุติว่าทานให้สิ่งของนั่นนี่ก็ยังแลกของอยู่จังซี่ เป็นจังซั่นเพื่อมันสิมีเพื่อไป ทานนั่น อุปปารมีเนี่ยคือทานของในกาย ทานเลือดเนื้อ คือพวกเฮาไปหาบริจาคเลือดนั่นเลยนั่นแหละอุปปารมีทาน ทานกำลังนี่ก็อุปปารมีทาน มันทานมันก็มันมีลำดับขั้นของมันขึ้นมากว่าวัตถุสิ่งของอยู่ อภัยทานนั่นปรมัตถทานเข้าใจว่าล่ะบ่แม่นแต่ว่าทานชีวิตดอกเข้าใจบ่ เฮาบ่แม่นอันขั้นคือเพิ่นเรียกว่าล่ะพุทธเจ้าเฮาเพิ่นอันปรมัตถะของเพิ่นทานชีวิตเด้ เมื่อครั้งที่เพิ่นเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์จังซี่เกิดเป็นเหี้ยแล่นใหญ่จักว่าล่ะ หมู่ฤาษี นั่งบำเพ็ญฌานพอตะออกมาปึ๊บ แล่นเข้ากองไฟเลยนี่คือทานเนื้อ เนี่ยทานเนื้อ บางชาติก็เป็นไก่ เห็นบ่ล่ะแล้วก็แล่นเข้ากองไฟเพื่อสิให้ผู้เพิ่นบำเพ็ญฌานนั่นแหละ ผู้เพิ่นเข้าฌานมานั่นแหละบุญมันบ่ตกค้างเข้าใจบ่ล่ะนี่แหละตัวอย่างที่พวกเฮาเห็นอันนึงแต่บุญมันบ่ตกค้าง ความสมหวังสมปรารถนาหรือว่าบุญที่เขาอุทิศไปให้แก่หมู่ญาติทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมันสิบ่ตกค้างในเฮา เฮาจึงสอนหมู่ภิกษุสงฆ์ของเฮาว่าอย่างน้อยๆให้ทรงฌานได้มื้อนึงมื้อนึงเอา16ชั่วโมง เป็นอย่างต่ำ มันเป็นสั้นอีหลีเด้ เป็นอย่างต่ำถ้าคนภาวนาบ่เป็นมันสิเว้าดูดอกมันสิหาเว้าหม่องหันหาเว้าหม่องนี่ความนั้นความนี้ มันบ่แม่นภาวนาเนี่ยมันไปเอาอ่านมาแล้วก็หาเถียงหมู่ซื่อๆคนภาวนาที่อยู่กับเจ้าของเข้าใจว่าล่ะสิเห็นภาวะความรู้สึกของเจ้าของนี่เดือดร้อนวุ่นวายกับอีหยังนอนี่แหม เนี่ยนี่ก็เรียกว่าภาวนาแต่หาว่าภาวนาอยู่บ่ภาวนาอยู่ ภาวนาหยังคือไปหาเว้าความนั้นความนี้กับผู้นั้นผู้นี้อยู่เนาะ มันบ่ได้เบิ่งยากคนภาวนา มันฟุ้งซ่านแล่นพุ่นแล่นพี่ดอกโพโวเพเวอยู่จักว่าล่ะ แล้วก็บ่สำรวมในการระวังในกายและวาจาของเจ้าของเด้มันบ่ได้เบิ่งยากดอกความพุ่นความพี่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ลุกลี้ลุกล่นดอก การกระทำ คำเว้าก็คือกันกระสวกกระซากเด้ ภาวนาคือมาการคือมาพัฒนาเด้ พัฒนาการกระทำคำพูดของเจ้าของพัฒนาลักษณะท่าทางของเจ้าของให้อ่อนน้อมถ่อมตน ดัดตัวเองลงมา คนที่วางได้มันจะต้องวางอัตตาตัวตนวางความรู้สึกว่าเจ้าของเป็นผู้รู้ลงมาเด้มันก้มหัวรับใส่ไผบ่ได้เด้แต่ว่าวางตัวนี้แต่ว่าล่ะ นั่นแหละแต่ว่าเฮาพยายาม ประคองหมู่ภิกษุ ทั้งหลายให้อยู่แบบนี้เด้อเฮ็ดแบบนั้นเด้อ ในลมหายใจเด้อจับจุดอุณาโลมเด้อนะว่าไปทรงฌานเด้อนะ นั่นมันเบิ่งบ่ยากดอก มันพวกอเสวนา หาเว้าพื้นกันนี่จักว่าล่ะ บ่ว่าแต่อาเสวนา แต่ว่ามีแต่พาลานังเลยแหล้ว หาคบแต่คนพาล เรียกว่าคนพาล จั่งซั้น <coughs> บ่แม่นสนทนาธรรมกลางการเด้ หรือว่าอย่าคบคนพาลเด้ คนพาลกับคนพาล จักว่าล่ะ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนให้เบิ่งความรู้สึกของเจ้าของ เป็นทุกข์กับสิ่งใด อยากได้อันใด มันก็ทุกข์กับอันนั้นแหละ มันสิคิดหาแต่หม่องสิไปเอาเด้ ลุกลักลุกลักเด้ เห็นบ่ล่ะ กระปุบกระปับดอก มี มันสิออกอาการเองดอก บ่ได้ยากดอก สายตามันก็ล็อกแลกล็อกแลก ท่าทางกับสั่นๆ เซ็นๆ มันออก นั่นแหละตัวตนแท้ๆ มันสิออกมา มันสิแสดงทางอันกายและวาจา กระปุกกระปักนั่นแหละ เป็นจั่งซั้น จั่งซั้น จักบ่กระปุกกระปัก เห็นอยู่บ่สมชายกระปุกกระปัก <laughs> เห็นเป็นประจำบ่ <laughs> มันบ่แม่นสูนบ่ซั่น <laughs> แม่นสูบ่หาเว้าต่อกันอยู่หั่น <laughs> เป็นจั่งซั้นเด้อ นี่แหละภาวนา แต่ว่าพัฒนาความคิด เมื่อพัฒนาความคิดแล้วให้เห็นจริงถูกต้องตามความเป็นจริงโดยธรรม ธรรมชาติอนิจจังอนัตตาเท่านั้น เกิดดับเท่านั้นแหละ บ่มีหยังมาก แล้วสู่การพัฒนาในการกระทำของเจ้าของเอง คนที่พัฒนาแล้ว การย่างก็เปลี่ยนไป การกระทำต่างๆก็เปลี่ยนไปเด้ สุขุมรอบคอบ แล้วก็อ่อนน้อมเข้าไปอีกเด้ อ่อนน้อมถ่อมตน บ่แม่นอ่อนแอดอก แต่ว่าเขาละอัตตาตัวตนของเขาเอง ละมานะ ละทิฏฐิ ละความเห็นหลายๆอย่างที่เคยมีมาเก่าๆก่อน การละกิเลสบ่ได้ละโดยลำดับที่หนังสือเขียนไว้ดอก เอาตัวใดก่อนก็ได้เบิดนะ เป็นจั่งซั้น เอา พอ